สวัสดีเพื่อนๆ มากินอาหารเช้าด้วยกัน ง่ายๆ ข้าวโอ๊ตกับนมสด ไข่ต้ม แล้วก็ตื่นมาก็หิวเลยนะ แล้วมาแกะกุ้งไว้ ป้าจะทำแกงเลียงเย็นนี้ ที่นี่กินกุ้งแช่แข็งนะ เขาจะต้มใส่เกลือมา อร่อยดี กุ้งสดหายากอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นแช่แข็ง เมืองไทยเขาจะกินกุ้งสดใช่ไหม หาไม่ได้หรอก ที่นี่หายาก ป้าก็ไม่รู้ว่าเหมือนกัน ว่าทำไมถึงหายาก แล้วก็ว่าจะแกงใส่ฟักทอง อันนี้ก็แช่แข็งนะ หั่นก็โหชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก ฟักทองที่นี่เหนียวเหนียว แต่แพงมากเลย โลหนึ่งตั้งเกือบ 40 โครน อันนี้ซื้อมาเมื่อจะขวบปีแล้วใช่ไหม ซื้อมาเมื่อตอนเดือนเขาเปิดขาย น่าจะช่วงเดือนกรกฎา มิถุนากรกฎาอะไรประมาณเนี้ย เขาเปิดขายก็ไปซื้อมา แล้วก็มาหั่นแช่แข็งไว้ วันนี้ป้าอยู่ที่เวสบี้นะ คนหลายที่ <laughs> โปรตีนจากไข่ กินง่ายๆ เลยนะ ขอตัวกินต่อก่อนนะ คลิปมันจะยาวไปเดี๋ยวไม่มีคนดู สวัสดีค่ะ